เก็บพ่ออาจารย์มา
ในนั้นก็ เอ่อแฟงแฟงแสนห้านะครับอันนั้นคุณวังวังเวง วันนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับอืมรถทีมงาน อืมตานาเรศแกไปในบ้านนู่น
โอ้พ่อไหลเต็มพ่อ
เป็นระบบสูบน้ำ solar cell อยู่บ้านแห่เหนือครับ โอ้ย ลูกก็โอ้ย นั่งก็โอ้ย ท่อนิ้วสอง คุณวางเวง
ครับผม
ลงไปกี่ท่อนนะ
ลงไปรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อหกท่อครับผม
อย่ารู้สึกสิเอาจริงๆเออ
หกท่อครับผม
นะฮะ
ไม่ได้หมดครับ
อันนี้ก็แกใช้เครื่องอะไรนะเนี่ย เครื่องเอ่อหอยโข่งดึงขึ้นมา แต่ว่ามัน มันก็คงจะไม่ไหวนะครับ ค่าน้ำมันอืมแผงอยู่ข้างบนนะครับ เราก็วายสายมา เดี๋ยวจะคุยกับตาณเรศแกกำลังมาแล้วล่ะ
มาเบิ้งสาวเบิ้งพี่ใกล้พี่
ไปก็แล้วมันก็ถือก็แล้ว
เออเออเออ
ตาณเรศแกใช้ solar cell มานานครับ ใช้อยู่ที่ร้านค้าอยู่ในบ้านแห่เหนือ อันนี้ก็เต็มท่ออยู่ เอ้าไหนชีพตาเจ้าอยู่ไหนอ่ะช่างอ้วน
เป็นนี่คุณครับผม
กับใคร
กับเอ๋คำช็อก
เอ๋คำชอบหรือเอ๋ตำจอก
ไอ้ตำจอกตำช็อกครับผม
เหรออืมอันนี้ก็ตาณเรศวันนี้รู้สึกร้อนๆนะตาเนาะ
โอเคไป
แต่ยังใครโอ้สูงอยู่นะคุณหอนไปแต่ข้างมือ
เออ อืม
อันนี้มันมีลมอยู่ พอนี่ต่อ
เนาะยังมีลมอยู่
เออ
เดี๋ยวก็จะมีคนมาดูนะตาเนาะ
เออเขาเขามันมาเวลาจ่อ
อืม เออเออ
แต่มาได้เศร้าสิได้อยู่ไปบอกอยู่
เออ บอกให้คนมาดู
เขาจะมาเบิ่งอยู่แต่
อืม
พวกเขาไปให้ต่อตั้งกัน
ครับ
กันใช่บ่ท่านไหนมาเบิ่ง
อืม
บ่ท่านได้พอเขา
เดี๋ยวไปคุยไปคุยกับช่างสักหน่อยเนาะตาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็โอเคมั้งเนี่ยขนาดเนี่ยเต็มท่อ
จะบอกมาดูมาติดต่ออ่าด็อกเตอร์ดูบอกว่าท่าน
ครับขอบคุณมาก
เราเวลา